นี่พี่ดิวมาที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ จะมาทานข้าวกันที่ตลาดบ้านใหม่นะครับ เป็นตลาดน้ำนะครับ ในอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะครับ นี่ก็เป็นเส้นทางที่ขนานทางรถไฟไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เหลืออีกแค่ประมาณสักกิโลกว่าๆก็จะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ อีกแค่ประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเขาจอดรถกันตรงไหนบ้าง
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนและตลาดบ้านใหม่
อ๋อนะครับทางขวามือแล้วเนี่ยครับ ทางขวามือแต่ว่าคิดว่าน่าจะจอดรถทางที่ผ่านมาตรงแถวแถวสะพานนะครับ เดี๋ยวพี่ดิวไปดูที่จอดรถก่อนนะครับ ที่ตลาดบ้านใหม่อยู่ด้านข้างเนี้ย แต่ว่าที่จอดรถเขาไม่มีนะ เราต้องจอดบริเวณรอบๆ แล้วก็เดินเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นใต้สะพานนะครับ รู้สึกจะเป็นใต้ทางรถไฟใช่ไหมเออใต้ทางรถไฟ ตรงนี้ก็จะมีที่จอดรถอยู่นะเดินจากที่จอดรถตรงใต้สะพานที่พี่ดิวบอกก็มานิดเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้มาถึงเย็นมากๆแล้วนะครับ เนี่ยประมาณสักสี่โมงกว่าแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้กินหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ เนี่ยตลาดบ้านใหม่นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็น่าจะพอมีอะไรอยู่ เพราะว่าตั้งแต่ออกมาจากกรุงเทพยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับเราทำธุระมาเรื่อยๆ โอ้โหคลาสสิกนะ นี่ก็เป็นของเล่นเก่าๆ โอ้โหพวกเครื่องประดับ อมยิ้ม ดูสิว่าพอมีอะไรกินได้บ้างเนาะ อันนั้นขนมอะไรอ่ะ
ส้มโอไหมจ๊ะหวานหวานแกะใหม่ๆเลยนะจ๊ะ
อ๋อ
พุทธประจินก็มีจ้า
โอ้ร้านกาแฟนี้สวยนะ เป็นร้านแบบคลาสสิกเลย มี street art ด้วยนะครับ มีกราฟฟิตี้ด้วย
ไอ้นี่เดี๋ยวเรารอเอาไข่ไปแช่ก็ให้อ้อยเข้าไปเลยแล้วมันครบเลย
โอ้เขาเริ่มเก็บกันแล้วอ่ะ เริ่มเก็บกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้องอาศัยท้องที่นี่แหละ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าจะพอมีอะไรทานได้บ้างนะครับ ก็เป็นบ้านไม้นะครับ แล้วก็เปิดร้านขายของ อ๋อเนี่ยมีร้านร้านด้านในสุดเนี่ย นี่น่าจะมีอะไรขายอยู่ เออ ฝั่งนู้นก็มีแต่ว่าเดี๋ยวคิดว่ากินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวร้านเขาปิด น่าจะเหลือร้านเดียวแล้วมั้งเนี่ย มาตอนเย็นนะครับ ถ้ามาเร็วก็น่าจะแบบขายแบบดูคึกคักกว่านี้นะครับ อันนี้อาหารอะไรนะครับ อ๋อนั่งเรือเนาะตรงนั้น
นั่งเรือเหรอ
เออ อ๋ออันนี้มันเป็นแบบอาหารต้องเป็นแบบ ไอ้นี่เลยเนาะ อ๋อ เดี๋ยวจริงๆอยากเดินเล่นแล้วแบบกินแบบอาหารจานเดียวไม่ได้นั่งยาวนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง นะครับ เดี๋ยวเดินมาฝั่งนี้ก่อนโอ้โหเสียดายเนาะมามาเย็นไปหน่อย มาถึงนี่ก็สี่โมงกว่าแหละ เก็บกันหมดแล้วนะครับ โอ้นี่ไงกุ้ยช่าย
อืม
อืม ตอนเช้าๆน่าจะแบบบรรยากาศดีนะ เนาะเพราะว่าดูคลาสสิกมากเลยดูดิเป็นงานแบบเป็นบ้านไม้เว้ย เก่าๆหมดเลยโอ้โหป้ายแบบ แบบนี้เลยอ่ะ โอ้ เรือเขายังนั่งได้อยู่ไหมเนี่ย
อุ้ยเพื่อนตรงนู้น
โอ้ตรงนี้สวย เนี่ยโอ้โหบรรยากาศสวยมากเลยโอ้มีพายพายเรือบอร์ดด้วยไอ้นั่นอ่ะ
อุ้ยมีเก้าด้วยว่ะ
เออก็อันนั้นก้าวขึ้นได้เพราะว่าถ้าเป็นบอร์ดอย่างนั้นอ่ะ กับแมวก็นั่นน่ะมีแมวมีเก้าด้วย
เออ
โอ้ตรงนี้ก็สามารถเข้าไปนั่งเล่นถ่ายรูปได้นะครับ ก็ถอดรองเท้า
มีถึงเก้า อ๋อเอาไปหมดแล้วเหรอ
โอ้ส่วนใหญ่เก็บกันหมดแล้วนะครับ ก็ถ้า มากันก็ต้อง มาเร็วกว่านี้นะครับ ไม่รู้เห็นเขาเขียนว่าอ๋อถอดรองเท้าตรงตรงทางเข้าตรงนู้นอืม
ตรงนู้น แต่อันนี้เขาปิดแล้วไง
อ๋อ นู่นตรงนั้นมีทำกิจกรรม บอร์ดด้วย เขาเรียกอะไรนะแบบนั้นนะเนาะ โอ้บรรยากาศดีมากเลย แล้ววันนี้ไม่ร้อนด้วยนะฝนมันเพิ่งตกไป
ปลา น้ำใสไหลกระเซ็นเห็นตัวปลา
เออเนี่ย
อุ้ยเต็มเลยเพื่อน เพื่อนนี่ เห็นนะ
เห็นเห็นพวกพวกเขาเรียกพวกปลาเสือพ่นน้ำ
ปลาเลยวะ ปลาหมอเสือเหรอ
ไม่ใช่เสือพ่นน้ำ
เออ
พวกเนี้ยมันจะใช้วิธีนี่นี่นี่พวกตรงเนี้ย
อย่างเยอะเลย
เออพวกเนี้ยจะใช้วิธีอ่าพ่นน้ำใส่แมลงด้านบนให้มันตกลงมาแล้วก็กิน
ดีดีเลย
โอ้บรรยากาศดีนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะเสียดายมาช้าไปหน่อยนะครับ ก็ยังหาของกินไม่ได้เลยเขาเก็บกันหมดแล้ว ก็เลยให้เห็นแค่บรรยากาศสวยๆ แต่ว่าเป็นบรรยากาศที่เขาเก็บร้านแล้วนะครับ ใช่ เห็นแล้ว <laughs> ตลาดเขาลึกอยู่นะ อุ้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ตอนนี้มีโดนมิจฉาชีพหลอก
ปิดยังก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูตุ๋น
นะอย่าโอนนะครับนะ ขอร้องนะ โอเค
อยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่อธิบายไปวันสิบกว่านาที
ครับ
บอกอย่าโอนครับก็ยัง
โอ้ได้ครับเดี๋ยวเดินออกมาครับ
เอาเป็นว่านะครับ อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ ทุกกรณีมิจฉาชีพมาทุกช่องทางครับ
อ๋อ
หลอกว่าจะทำบัตรเนี่ยคนนี้น่าจะเป็นคนไทย
เก็บแล้ว
เดาว่าน่าจะเป็นพวกแรงงานต่างด้าวนะครับ หรือไม่ก็เป็นพวกพม่าเข้าใจพูดกันนะครับ
โอ้ ผัดไทย
แต่ผมก็ไม่อยากให้ใครสักคนโดนหลอก ไม่อยากให้โดนหลอกก็ไม่ว่าจะเป็นไหนก็ตามอย่าโอนเด็ดขาดนะครับ
โอ้โห โน่นขึ้นไปโน่น
หน้าตาผมเลยตัดต่อลงไปเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงก็โดนตัดต่อ
ไวมากเลย สวยนะงานเซรามิกญี่ปุ่น เออตกแต่งร้านดีด้วย อ๋อ อันนี้ของหวาน โอ้น่ากินนะหอม ตอนนี้เห็นอะไรก็อยากกินไปหมดเลย <laughs> <chuckles> น่ารักอ่ะ หืม <laughs> หน้าแบบแสกแบบตรงเป๊ะ <chuckles> โอ้ของกินเยอะนะ แต่ว่าเรามามาแบบเย็นเกิน จนแบบว่าไม่รู้จะกินอะไรละ เพราะว่าเขาปิดหมด อ๋อ ตรงนี้ก็มีที่จอดรถอีกที่หนึ่งนะ
ไม่
อา ดูหน้าตาฉลาดนะ แต่ไม่รู้จะแง้มหรือเปล่า โอ้ นี่ไง นี่มีข้าวตามสั่งด้วย ร้านสุดท้ายเลยอะที่เดินมาสุด อ๋อเก็บหมดแล้วเนาะ ปิดหมดละ อืม ส่วนใหญ่ปิดหมดละ ก็ร้านที่นี่เขาก็จะติดริมน้ำหมดเลยนะครับ ต้องมาเร็วๆ ต้องมาเร็วๆ นี่เจอเจ้าถิ่น <laughs> น่ารัก สำหรับตลาดบ้านใหม่นะครับ ที่อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป็นตลาดน้ำนะครับ ที่มีความเก่าแก่ แล้วก็มีของขายกินเยอะมากนะครับ ต้องมาเร็วๆนะครับ ก็ถ้าเย็นเนี่ยเขาจะเก็บร้านหมดแล้วนะครับ วันนี้พี่ดิวก็พลาดไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ